สบายดีพบกับ LT Vision รัฐบาลวอนประชาชนไม่ซ้ำเติมผู้ป่วยโควิด-19 หน่วยงานสาธารณสุขของลาวได้เรียกร้องครับให้ประชาชนไม่ซ้ำเติมผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด-19 แต่ให้แสดงการสนับสนุนและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยหนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทมส์ได้รายงานอ้างคำพูดของท่านศรีสวัสดิ์สุตตนิรไซรองอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อสังกัดกระทรวงสาธารณสุขของลาวระบุความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจเป็นสิ่งที่จำเป็นของทุกคนเพื่อช่วยให้ชุมชนอยู่รอดและผู้คนอาศัยอยู่กันอย่างปรองดองท่ามกลางช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ท่านศรีสวัสดิ์ยังกล่าวต่อครับว่าขณะแถลงข่าวประจำวันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยย้ำว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขควรส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวหัวหน้าครอบครัวผู้ใหญ่บ้านสมาคมองค์กรการกุศลและพระสงฆ์ให้มีส่วนร่วมในการต่อสู้เพื่อการเอาชนะการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยการเสริมสร้างจิตวิญญาณของชุมชนและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ท่านศรีสวัสดิ์ได้กล่าวต่อครับว่าไม่ควรทอดทิ้งผู้ป่วยโรคโควิด -19 เพราะความรักความสามัคคีเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ทุกคนต่างก็ทราบดีครับไม่มีใครอยากจะป่วยเป็นโควิดแต่เมื่อมีผู้ติดเชื้อไวรัสสมาชิกในครอบครัวเพื่อนสนิทและทุกคนในชุมชนก็ควรแสดงการสนับสนุนและทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อช่วยเหลือกันโดยสิ่งที่ผู้ป่วยต้องการมากที่สุดเมื่อกลับบ้านแล้วก็คือการดูแลแบบประคับประคองเพื่อช่วยบรรเทาอาการขณะฟื้นตัวจากอาการป่วยท่านศรีสวัสดิ์ได้ระบุครับว่าประชาชนยังต้องกักตัวเองต่อไปตามแนวทางการอยู่บ้านของรัฐบาลโดยทุกคนควรปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านการเว้นระยะห่างทางสังคมอยู่กับบ้านและเลี่ยงพบปะกับคนอื่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด และเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสปป.ลาวก็มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 125,333 รายและยอดผู้ป่วยเสียชีวิตอยู่ที่ 497 รายโดยทั้งนี้ประเทศลาวได้พบผู้ป่วย 2 รายแรกของประเทศเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปี 2020 ที่ผ่านมา ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ LT Vision ขอเป็นกำลังใจทั้งพี่น้องชาวลาวและก็ชาวไทย แล้วพบกันใหม่ในมื้อหน้า LT Vision ถามข่าวลาวไทย
กันแน่เด้อ